ประวัติ นางสาวจินตนา ถิ่นทิพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนเขื่อน ราษฎร์บูรณวิทยา เกิดเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2506 อายุ 57 ปี อายุราชการ 23 ปี บรรจุรับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 ที่โรงเรียนบ้านห้วยหล่อดูก อำเภออมก๋อย สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ และย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านปางปุก สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดน่าน อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน รวมประสบการณ์การสอนในโรงเรียนทั้งหมด 14 ปี ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2554 ที่โรงเรียนบ้านม่วงเนิ้ง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1 คุณวุฒิสูงสุด การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนเขื่อน ราษฎร์บูรณวิทยา ตำบลสวนเขื่อน อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 1 รวมประสบการณ์การบริหารในโรงเรียนทั้งหมด 10 ปี วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ตำแหน่งเลขที่ 143 รับเงินเดือนในระดับครู คศ3 ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ 277 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านถิ่น อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 7 พุทธศักราช 2514 ถึง 2520 โรงเรียนบ้านถิ่น ถิ่นวิทยาคาร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 พุทธศักราช 2521 ถึง 2523 โรงเรียนถิ่นโอภาสวิทยา ชั้นวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ ปวช พุทธศักราช 2523 ถึง 2526 ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ ศิลปศาสตร์บัณฑิต เอกการพัฒนาชุมชน พุทธศักราช 2526 ถึง 2530 ระดับปริญญาตรี สถาบันราชภัฏอุตรดิตถ์ ครุศาสตรบัณฑิต เอกการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2535 ถึง 2537 ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยนเรศวร การศึกษามหาบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา พุทธศักราช 2545 ถึง 2547
เขื่อนสามัคคี